บันทึกนี้อ้างอิงจากบุคคลและเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ เรียบเรียงรายละเอียดบางส่วนเพิ่มเติม เพื่อให้เป็นเรื่องเล่าที่เข้าใจง่ายค่ะ เมียเก่าเมียแก่ที่ชื่อว่าเมืองไทย เบื้องหลังพระราชหัตถเลขาแห่งความวิปโยคโหยหา ในหน้าประวัติศาสตร์สยาม ปีพุทธศักราช 2440 นับเป็นปีแห่งการจาริกครั้งสำคัญ เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตัดสินพระราชหฤทัย เสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรปเป็นครั้งแรก เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีและแก้ไขปัญหาการเมืองระหว่างประเทศ ในขณะนั้นทรงมอบหมายให้ สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ ซึ่งต่อมาได้รับการเฉลิมพระนามาภิไธย เป็นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดินต่างพระองค์ ทรงดูแลรักษาพระนคร ในระหว่างที่พระองค์เสด็จห่างไกลบ้านเกิดเมืองนอน บรรยากาศณเมืองเอสเซน และความอ้างว้างในหัวใจ วันที่ 5 กันยายน รัตนโกสินทร์ศก 116 รศ. 116 ขบวนเสด็จได้เดินทางถึงเมืองเอสเซน ประเทศเยอรมนี เมืองที่เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมเหล็กและอาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรปในเวลานั้น แม้รอบพระวรกายจะรายล้อมไปด้วยความล้ำสมัยของเทคโนโลยี โรงงานของตระกูลครุปที่แสนอลังการ หรือการต้อนรับที่สมพระเกียรติยศเพียงใด แต่ลึกลงไปในพระราชหฤทัยกลับทรงรู้สึกโดดเดี่ยว ทรงหยิบปากกาขึ้น จารึกพระราชหัตถเลขาฉบับที่ 53 ส่งตรงถึงแม่เล็ก คือพระนามลำลองที่ทรงใช้เรียกสมเด็จพระศรีพัชรินทรา โดยทรงบรรยายความรู้สึกเปรียบเปรยไว้อย่างลึกซึ้งว่า ตัวฉันเองรู้สึกเสียเป็นนิจ ว่าเป็นสามีหรือผัวของเมืองไทยที่ได้อยู่กินด้วยกันมาถึง 30 ปี เป็นเมียเก่าก่อนแม่เล็กนาน แต่เพียงอยู่ด้วยกัน 20 ปีเศษ ยังคิดถึงกันแทบตาย นี่เป็นเมียเก่าเมียแก่ที่เลี้ยงฉันมา ฉันอาศัยเมียฉันอยู่ เมียฉันกิน จะไม่ให้ฉันคิดถึงยิ่งกว่าเมียใหม่อย่างไรได้ นอนใจเต้น นั่งใจเต้น คิดถึงทุกค่ำเช้า คำว่าเมียเก่าเมียแก่ในที่นี้มิได้หมายถึงสตรีท่านใด แต่ทรงหมายถึงแผ่นดินสยาม ที่พระองค์ทรงครองราชย์ดูแลมานานถึง 30 ปี ทรงเปรียบพระองค์เป็นสามีที่ผูกพันกับบ้านเมืองยิ่งกว่าสิ่งใด ทรงยอมรับอย่างอ่อนน้อมว่าพระองค์ทรงอาศัยเมียนี้อยู่ เมียนี้กิน หมายถึงทรงเติบโตและดำรงอยู่ด้วยหยาดเหงื่อและภาษีอากรของราษฎรไทย ความเบื่อหน่ายในศิวิไลซ์และความโหยหารสชาติแห่งบ้านเกิด ในสายพระเนตรของพระองค์ ความหรูหราของยุโรปนั้นเป็นเพียงภาพมายา ทรงระบุในพระราชหัตถเลขาว่า ความสนุกสบาย ความใหญ่ ความงาม ความมั่งมีสีสุข ก็เห็นวาบเดียวหายไป หรือจะจำไปได้ก็เป็นแต่เห็นเขาขี่คานหามเท่านั้น ความรู้สึกนี้สะท้อนออกมาผ่านรสชาติของอาหารด้วย ตลอดระยะเวลาที่ประพาสยุโรป ทรงต้องเสวยอาหารฝรั่งที่มีแต่เนย นม และเนื้อ ทรงบ่นว่ารสชาตินั้นจืดชืดและเลี่ยนยิ่งนัก ในบันทึกส่วนพระองค์ทรงเล่าว่า บางมื้อถึงกับต้องทรงแอบทำข้าวต้ม หรือไข่เจียว เสวยกันเองในหมู่ข้าราชบริพาร โดยมีเครื่องเคียงอย่างน้ำพริกตาแดง ปลาแห้ง และเนื้อเค็ม ที่ทรงอุตส่าห์ให้เจ้าพนักงานเตรียมใส่หีบมาจากกรุงเทพ เพื่อช่วยให้ทรงเจริญอาหาร และคลายความคิดถึงบ้าน ฝันที่ทำให้ตื่นมาพร้อมรอยยิ้ม ก่อนหน้านี้ทรงตรากตรำพระวรกายจงทรงพระประชวร นอนพระบรรทมไม่ค่อยหลับ หรือมักจะทรงสุบินถึงเรื่องวุ่นวายกวนใจ ทรงใช้คำว่ากวนโทโส หมายถึงทำให้หงุดหงิด แต่ในคืนก่อนวันที่ 5 กันยายนนั้น ทรงเขียนเล่าด้วยความปิติว่า ฉันมีความยินดีนัก ที่เมื่อคืนนี้ฝันถึงบ้าน สมความปรารถนาแล้ว วันนี้ตื่นขึ้นอมยิ้ม รอยยิ้มนี้เกิดจากการที่พระองค์ได้กลับบ้านในความฝันนั่นเอง คำสั่งความถึงขุนพลคู่พระทัย ในช่วงท้ายของพระราชหัตถเลขา ทรงมีพระราชประสงค์ให้สมเด็จพระศรีพัชรินทรานำข้อความในจดหมายนี้ไปแจ้งแก่บุคคลสำคัญของท่าน ซึ่งเป็นกำลังหลักในการบริหารราชการแผ่นดิน คือ 1. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ในจดหมายเรียกว่ากรมหลวง มหาเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศ ผู้เป็นดั่งมันสมองของสยาม และ 2. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ในจดหมายเรียกว่ากรมดำรง มหาเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ผู้เป็นดั่งมือขวาในการจัดระเบียบการปกครอง ทรงกำชับว่าไม่อยากเขียนเล่ารายละเอียดผ่านจดหมายมากนัก เพราะกลัวจะดูเป็นการงุ่มง่ามเป็นสมถะ หมายถึงเรียบง่ายจนเกินไป หรือดูหัวโบราณ และตั้งใจจะกลับไปชี้แจงด้วยปาก คือเล่าให้ฟังต่อหน้าจะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกได้ดีกว่า พระราชหัตถเลขาฉบับนี้ ลงพระปรมาภิไธยสั้นๆ แต่เปี่ยมด้วยความหมายว่า ผัวที่รักของแม่เล็ก จุฬาลงกรณ์ ปร.
อันเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นว่า ภายใต้พระเกียรติยศอันสูงส่ง พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีหัวใจผูกพันกับแผ่นดินและครอบครัวอย่างหาที่เปรียบมิได้